ระดมสุดยอดนักแข่งเจ็ตสกีทั่วประเทศในการแข่งขันเจ็ตสกีแปดริ้วครั้งที่ 16 สนามบางปะกงเดือด ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการแข่งขันเจ็ตสกีแปดริ้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 16 ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ระหว่างวันที่ 12-13 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งจัดโดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดฉะเชิงเทรา ชมรมเจ็ตสกีแปดริ้ว และคณะกรรมการจัดการแข่งขันเจ็ตสกีชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีนักเจ็ตสกีจากทั่วประเทศประมาณ 230 คน เจ็ตสกีกว่า 300 ลำ มาร่วมแข่งขันณสนามแม่น้ำบางปะกง บริเวณสะพานเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งสนามนี้ถือเป็นสนามที่ท้าทายนักเจ็ตสกีไม่น้อย เนื่องจากทันทีที่ปล่อยตัว นักแข่งเจ็ตสกีต้องตีโค้งทันที ซึ่งต้องใช้ทักษะในการบังคับเจ็ตสกีขั้นสูงเลยทีเดียว
เพื่อแข่งต่อรุ่นนี้ด้วยครับสำหรับอรพันธ์ธีรพัฒน์
การแข่งขันเจ็ตสกีที่ฉะเชิงเทราเป็นการจัดต่อเนื่อง 16 ปีมาแล้ว และเป็นช่วงเวลาที่ตรงกับการจัดงานนมัสการหลวงพ่อโสธร และงานประจำปีจังหวัดฉะเชิงเทราถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำของฉะเชิงเทราได้เป็นอย่างดี เพราะผู้เข้าร่วมการแข่งขันต้องเดินทางมาก่อนล่วงหน้า และพักค้างในตัวเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราภายหลังการแข่งขันจบลง นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้ร่วมในพิธีมอบรางวัลต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้กล่าวว่า ยินดีและจะสนับสนุนส่งเสริมให้การแข่งขันเจ็ตสกีมีเป็นประจำทุกปีอีกด้วย
เจ็ตสกี Racing